สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสตั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวัน วันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ โอกาสบวกสูงมากๆตามกันมาได้เลยนะ วันนี้เสียงเปลี่ยนนะเหมือนจะป่วยยังแม่งเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะนี่ตอนนี้แม่งหนาวมากแต่จังหวัดโคตรหนาวยี่สิบสององศายี่สิบองศายิ่งตอนคือสิบแปดองศานะ ร่างกายแม่งก็เลยแบบปรับตัวไม่ทันหนาวเลยป่วยเลยนะฮะ ก็ถ้าพูดเสียงไม่ดีกันต้องขอโทษด้วยนะครับคืนนี้แมนยูนะเจอนิวคาสเซิล แมนยูต่อครึ่งลูกเล่นในบ้านนะ ปกติแมนยูเจอนิวคาสเซิลเมื่อก่อนไม่ของชอบนะ ตอนนี้ก็ของชอบกันนะหกเกมหลังล่าสุดชนะไปสี่นะแพ้นิวคาสเซิลเกมเดียวนะเกมเยือนนะครับฟอร์มแมนยูดีกว่าด้วยนะ มาดูผีแดงหกเกมหลังหน่อยหกเกมหลังล่าสุดชนะสี่แพ้สองแพ้แมนซิตี้แพ้โซเซดัด ชนะติลาโพชนะนิโคเซียชนะเอเวอร์ตันแล้วก็ชนะนิโคเซียนะครับ หกเกมหลังอัตราการบวกไม่ดีนะบวกไปสองเสียสี่นะมาดูฟอร์มในบ้านหน่อย ฟอร์มในบ้านอย่างเดียวหกเกมหลังล่าสุดชนะสามมีแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ อัตราการบวกก็ยังไม่ดีว่ะบวกไปสองเสียไปสี่ว่ะ แมนยูก็ประมาณนี้นะสามเกมจะบวกเกมนึงนะก็ดูระวังให้ดีแล้วกันแต่ฟุตบอลมันเริ่มกลับมาฟอร์มดีนะวันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูทีมเยือนกันหน่อยนิวคาสเซิลนะฮะหกเกมหลังล่าสุดมีชนะสองเสมอสามแพ้เกมเดียวเหนียวแน่นแพ้ยากกว่าฟอร์มดีนะ อัตราการบวกก็ถือว่าบวกดีบวกไปสามนะฮะเสียไปสองเสมอหนึ่งนะเจ้าเกมหนึ่งนะอัตราการบวกดีเหนียวแน่นด้วยเสียยากด้วยนะฮะ หกเกมหลังเกมเยือนล่าสุดมีชนะสองแพ้สองเสมอสองนะครับถือว่าทรงๆใช้ได้เลย อัตราการบวกก็ยังดีอยู่ครับเกมเยือนบวกไปสามแล้วในหกเกมหลังมีเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกม ไปไปมานิวคาสเซิลน่าเชียร์ว่ะฟอร์มช่วงหลังเหนียวแน่นแพ้ยากโดดเล่นดีนะครับไม่ธรรมดา วันนี้แมนยูต่อครึ่งลูกวัดใจอ่ะอยากลองว่ะ ลองสักครึ่งครบลูกไหมนิวคาสเซิลอ่ะฟอร์มดีนะเกิดแพ้ลูกมายังเสียไม่เต็มเลยนะคู่นี้มีโอกาสเฉือนสูงอ่ะ โอกาสแพ้ก็พอมีไหมโอกาสเสมอก็ เยอะเหมือนกันนิวคาสเซิลเล่นดีนะเอาเป็นว่า คิดไม่ออกบอกถูกลองนิวคาสเซิลแล้วกันครับครึ่งครบลูกที่นิวคาสเซิลนะ ส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่บุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นโคโลนเจอเอาก์สบูร์กนะครับ คู่นี้เจ้าบ้านอันดับสิบเอ็ดนะส่วนทีมเยือนเอาก์สบูร์กอันดับสิบสองราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกบอลเยอรมันเจ้าบ้านจะได้เปรียบนะฮะ มาดูหกเกมหลังคู่นี้ก่อนผลงานเป็นไง ผลงานล่าสุดโคโลญชนะไปสอง เอาบวกชนะสองนะครับ แล้วก็มีเสมอสอง ถือว่าสูสีกันนะคู่นี้นะ โคโลญฟอร์มในบ้านหกเกมหลังล่าสุดไม่ค่อยดีนะครับ มีชนะสองเกม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามเกมรวดแล้วนะ แพ้ต่อไปซานเบเกต แพ้กัตบักนะครับ แล้วก็แพ้ปาริซาน อัตราการบวกไม่ดีเลย บวกไปสองเสียไปสี่นะ ช่วงหกเกมหลังนะฮะ ขอดูฟอร์มในบ้านหกเกมหลังล่าสุดก็โคโลญชนะไปสองนะครับ มีเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะ ฟอร์มไม่ดี อัตราการบวกก็ไม่ดีด้วยนะครับ บวกไปแค่สองเกมแล้วเสียไปสี่เกมฮะ ทรงบอลไม่ค่อยดีนะ คงพยายามจูนอยู่แหละนะ กลับมาไม่ได้นะครับ แข่งหลายรายการเกินนะ หกเกมหลังล่าสุดของเอาบวกแข่งน้อยกว่าได้เปรียบอยู่แล้ว ดูสิฮะ หกเกมหลังล่าสุดฟอร์มดีด้วยชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้เกมเดียวนะ แพ้ต่อแฮท่า ชนะเบเมน ชนะบาเยิร์น ชนะออสเตรียนะ ชนะชาเก้ บอลไม่มีความมั่นใจแต่ชนะบาเยิร์นนะ โมเมนตัมแม่งมานะครับ ห้าเกมนั้นก็เลยเก็บชัยมาต่อเนื่องแล้วก็บวกบวกรวดเลยนะ เสียเกมเดียว เอาบวกก็น่าเล่นว่ะ หกเกมหลังล่าสุดก็ เกมเยือนก็ฟอร์มดีว่ะชนะไปสี่แล้วก็แพ้สองนะครับ อัตราการบวกดีมาก บวกไปห้าเกมแล้ว ยังไงคู่นี้ก็ดูว่าเอาบวกแม่งดูดีว่ะ โมเมนตัมแม่งมาฟอร์มดีนะครับ มาเจอโคโลในบ้านที่กำลังป้อแป้อยู่ก็ คิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูง เอาเป็นว่าลองเอาบวกสักลูกหนึ่งถ้ามีนะ ไม่มีก็ลองราคาขึ้นครบลูกก็ได้ คิดว่าคู่นี้จบเสมอได้ ถ้าแพ้ลูกนึงยังเหลือเลยนะฮะ โดนหารเท่านั้น ผมคิดว่ามีโอกาสเสมอสูงเชียร์เอาบวกได้เลยนะครับ ทีเด็ดสองคู่วันนี้ตามกันมาได้ ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ติดไปนูไว้หน่อยลุ้นบอลสนุกขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้ สวัสดีครับ